ทางด้านของพันตำรวจโทผดุงพงศ์ดุกสุขแก้ว รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจตรีสุชาติมานะการสารวัตรสืบสวน พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยาติดตามจับกุมแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่เมืองพัทยา ได้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมด 3 รายทราบชื่อคือนาย ทนดุล พูนงิ้วอายุ 23 ปี และนายณัฐวุฒิผารณัฐอายุ 23 ปี และนายอภิชาติบุญค่ำอายุ 22 ปี จับกุมได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านจอมเทียน ก่อนทำการขยายผลไปตรวจยึดของกลางจำนวนมากนะครับ อยู่ที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ไม่มีเลขที่ในพื้นที่ห้วยใหญ่นะครับ โดยเขาใช้ชื่อร้านว่าช่างแดนอะไหล่เดิม ได้ของกลางเป็นอะไหล่รถจักรยานยนต์เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก่อนการจับกุมสืบเนื่องมาจากมีเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยาและในจังหวัดชลบุรีจำนวนหลายเหตุการณ์นะครับ ผู้เสียหายหลายรายได้รับความเดือดร้อน เป็นการซ้ำเติม วิกฤตโควิด -19 ที่กำลังพบเจออยู่ในขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ลงพื้นที่ติดตามหาเบาะแส จากกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ต่อเส้นทางการหลบหนีจนกระทั่งทราบถึงที่พักของขบวนการโจรกรรมแก๊งนี้ เมื่อได้โอกาสจึงแสดงตัวทำการจับกลุ่มที่คอนโดย่านจอมเทียน พร้อมของกลางเป็นอะไหล่ที่ซุกไว้ในห้องจำนวนมากครับ ก่อนทำการขยายผลไปตรวจสอบที่อู่ช่างแดนอะไหล่เดิมในห้วยใหญ่ พบของกลางอีกเป็นจำนวนมาก เป็นชุดสีรถ ล้อ เบาะรถจักรยานยนต์กว่า 30 คัน แล้วก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆที่ถูกชำแหละ วางโชว์ขายอย่างโจ่งครึ่มให้กับลูกค้า นอกจากนี้นะครับตรวจสอบยังพบว่ามีการวางขายในตลาดออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งจากการสอบถามกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยอมรับนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง ซึ่งพฤติกรรมของเขาเนี่ยจะตระเวนก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งก่อเหตุมากี่คันเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับ เมื่อได้รถจักรยานยนต์มาก็จะนำมาชำแหละแยกอะไหล่ ซึ่งอะไหล่บางชิ้นก็อ้างว่าได้รับซื้อมา แล้วก็มีการวางขายเนี่ย200 บาทขึ้นไป โดยจะไม่ประกอบขายยกคันนะครับ หลังจากชำแหละแล้วก็จะนำโครงรถไปโยนทิ้งลงในอ่างเก็บน้ำเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามเจอ เมื่อได้เงินมานะครับ ก็จะมีการนำมาแบ่งกันเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองพัทยาแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ใกล้เคียงนะครับ เพื่อร่วมบูรณาการร่วมกัน เนื่องจากในทุกพื้นที่ตอนนี้นะครับมีเหตุลักขโมยรถจักรยานยนต์สูญหายจำนวนมาก หากพบว่ามีหลักฐานว่าเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดี ตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ยังจะได้มีการประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำมาเก็บกู้ซากรถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมมา แล้วนำไปโยนทิ้งตามที่ผู้ก่อเหตุให้การเพื่อเป็นของกลางดำเนินคดีกับขบวนการโจรกรรมรถจักรยานยนต์นำมาชำแหละอะไหล่ขายนะครับ เพื่อให้ยากต่อการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่าล้านบาท